ความคิดไม่เที่ยง ความคิดไม่เที่ยง ความคิดไม่เที่ยงอยู่แล้วนะครับ ทุกขณะเลย ทุกเรื่องเลย ทุกขณะที่คิดนะครับ ไม่ว่าคิด อย่างไรก็ตาม มันก็ไม่เที่ยงนะครับ จะคิดสั้นคิดยาวคิดมากคิดเล็กคิดน้อย นะครับ คิดไปคิดมา คิดถูกคิดผิดคิดดีคิดชั่ว คิดบุญคิดบาปคิดกุศลอกุศลก็ความคิดไม่เที่ยงหมดเลย ความคิดไม่เที่ยงนี่เราจะดูได้ก็เมื่อบางทีมันคิดช้า บางทีมันคิดเร็ว บางทีคิดหยาบคิดละเอียด คิดได้คิดไม่ได้ คิดดีไม่ดี ความคิดไม่เที่ยงนะครับ ความคิดไม่เที่ยงทุกความคิดเลย ไม่ว่าคิดในรูปแบบไหน คิดเมื่อไร คิดอย่างไร คิดกับใคร คิดอะไรอยู่ ก็ความคิดไม่เที่ยงกับที่มันคิดอยู่ เป็นระยะระยะระยะ เป็นขณะขณะ เป็นเรื่องเรื่อง เป็น เวล่ำเวลาหรือไม่ก็ตามเนี่ย ความคิดไม่เที่ยงจะเจตนาไม่เจตนาตั้งใจไม่ตั้งใจคิดก็ไม่เที่ยง นะครับ จะรู้เท่าถึงการหรือไม่เท่าถึงการนะครับ จะคิดด้วยความรู้ความหลง ด้วยความจริงความเท็จนะครับ ด้วยเหตุผลหลักการ ความคิดก็ไม่เที่ยงหมดเลยนะครับ ความคิดไม่เที่ยงไม่ว่าคิดทางโลกคิดทางธรรม คิดทางไหน คิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่เที่ยง คิดทางรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ก็ไม่เที่ยงนะคิดทางความจำความรู้สึก ก็ไม่เที่ยง คิดทางความเกิดแก่เจ็บตายก็ไม่เที่ยง ความคิดไม่เที่ยงอยู่แล้วนะครับ ทุกขณะเลย ฉะนั้นการรู้เท่าทันความคิดที่ว่ามันไม่เที่ยง นะครับ ก็จะได้ไม่เพลิน ไม่สร้างภพสร้างชาติ ไม่สร้างทุกข์ ความคิดไม่เที่ยงนะครับ จะคิดถึงคิด ได้ไม่ได้คิดเป็นไม่เป็นคิดถูกไม่ถูกคิดดีไม่ดีก็ความคิดไม่เที่ยง ความคิดไม่เที่ยงตั้งแต่เริ่มคิดนะครับ มันก็ไม่เที่ยงแล้วนะครับ หรือว่ากำลังคิดอยู่ หรือว่าคิดแล้วก็ไม่เที่ยง หรือจะคิดแล้วคิดอีกนะครับ จะตอกย้ำความคิดเท่าไหร่ก็ไม่เที่ยง จะคิดไปในเรื่องการเรียนการงาน การเงินความรัก สุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งรวย ความคิดไม่เที่ยงหมดเลย เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องเนกขัมมะ เรื่อง บารมีต่างๆก็ไม่เที่ยง ความคิดไม่เที่ยงมาแต่ไหนแต่ไรละนะครับ มันเป็นนิสัยของความคิดที่ว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นธรรมชาติของความคิดที่ว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นธาตุแท้ของความคิดที่ว่าไม่เที่ยง ความคิดไม่เที่ยงไม่ว่าใครคิดไม่ว่าเด็กเล็ก เด็กโต หนุ่มสาวเฒ่าแก่ หญิงชาย ทุกเพศทุกวัยแหละ นะครับ ทุกชนชั้นวรรณะคิดแล้วก็ไม่เที่ยงหมด ความคิดไม่เที่ยงก็เป็นการตัดความคิด ดับความคิดเป็นการสลายความคิด นะครับ ความคิดไม่เที่ยงนะครับ ถ้าเราไป นึกว่ามันเที่ยงเข้าใจผิดว่ามันเที่ยงมันก็จะทุกข์ซ้ำซ้อนซ้ำซากทุกทุกวันทุกคืนทุกแล้วทุกอีก ความคิดไม่เที่ยงไม่น่าคิดเรื่องเก่าเรื่องใหม่เรื่องเขาเรื่องใครเรื่องอะไรอะไรก็ไม่เที่ยงหมด นะทุกขณะที่คิดก็ไม่เที่ยงอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็จะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นเพราะว่าความคิดที่ไม่เที่ยงคือมันเป็นทุกข์ความคิดที่ไม่เที่ยงที่มันเป็นทุกข์มันไม่มีตัวตน เราก็อย่าไปหลงหลงความคิดว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นความคิดเราของเราด้วยตัวของเราก็หาใช่ไหมนะครับไม่ใช่เลย ฉะนั้นความคิดไม่เที่ยงนะครับการที่เราได้ภาวนา ได้เห็นความคิดตามความเป็นจริงว่ามันไม่เที่ยง ได้เห็นแจ้ง เห็นประจักษ์นะครับเห็นทะลุปลุกโปร่งว่าความคิดไม่เที่ยง การเข้าใจนิสัยของความคิดที่เป็นอย่างนี้ เราก็เช่นนั้นเองไม่อะไรกับอะไรกับความคิด ไม่ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่น ที่เขาอ่านเขาเขียนนะครับที่เขาพิมพ์เขาพูด นะครับมาในโลกออนไลน์ ในโลกเสมือนจริง หรือว่าโลกสมมุติโลกความเป็นจริงก็ตามโลกแห่งธรรมก็ตาม ความคิดไม่เที่ยงหมดแหละไม่ว่าเขาจะคิดอะไรทุกวงการทุกชนชั้นวรรณะทุกคนแหละ ถ้าออกมาจากความคิดออกมาจากใจอารมณ์จากความรู้สึก นะครับก็ไม่เที่ยงหมด เมื่อความคิดไม่เที่ยงก็ไม่ต้องอะไรกับอะไรปล่อยผ่านปล่อยวาง นะครับไม่ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่น ถือว่าเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติเป็นธรรมะ ว่ามันไม่เที่ยงอยู่แล้วจะให้มันเที่ยงได้อย่างไร มันเป็นทุกข์อยู่แล้วจะเป็นสุขอย่างไรมันไม่มีตัวตนอยู่แล้วจะให้มีตัวตนได้อย่างไร ก็ความคิดไม่เที่ยงการยอมรับความจริงว่าความคิดไม่เที่ยง ก็ไม่ทุกข์ไม่ร้องไห้ ไม่เสียใจ นะครับไม่ทรมานไม่ลำบาก นะครับไม่อะไรกับอะไรปล่อยวางปล่อยให้เป็นธรรมชาติปล่อยให้เป็นเรื่องปกติปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเช่นนั้นเอง ความคิดไม่เที่ยงนะครับ ทุกๆความคิดแหละมันไม่เที่ยงหมดนะครับไม่มีอะไรให้เที่ยง ฉะนั้นการที่เรานึกคิดอะไรขึ้นมาเองหรือว่าเจตนาจากสัญญา จากเวทนา จากรูป นะครับวิญญาณความคิดไม่เที่ยงหมด จะคิดไวคิดช้าคิดอยากคิดละเอียดคิดผิดคิดถูกคิดจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่แน่ไม่แน่ นะครับ ฉะนั้นความคิดไม่เที่ยงมันก็เลย จบให้กับความคิดได้สรุปให้กับความคิดได้ ว่าความคิดไม่เที่ยง นะครับจะได้ไม่หลงปรุงแต่ง ไม่หลง เพ่ง ยินดียินร้ายไม่หลงอะไรกับอะไรอยู่ นะครับ ความคิดไม่เที่ยงเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแหละ ฉะนั้นการเข้าใจความคิด ทำให้ไม่เข้าใจผิด ทำให้เราไม่คิดยาก ไม่ยากกับความคิดไม่ ยุ่งกับความคิดไม่วุ่นวายกับความคิด ไม่ต้องคอยไปกำหนดเพ่งควบคุมบังคับฝืนพยายามที่จะอะไรอะไรกับความคิด นะครับฉะนั้นความคิดไม่เที่ยง การเห็นตรงๆเห็นตามความเป็นจริง เรื่องของความคิด ไม่ว่าคิดไปเนื่องกับอะไรไปเกี่ยวข้องกับอะไรก็ความคิดไม่เที่ยงหมดเลย เมื่อความคิดไม่เที่ยงก็ต้อง รู้ต้องเห็นว่ามันไม่เที่ยงต้องเข้าใจว่ามันไม่เที่ยง จะได้ไม่จับต้องไม่ไปแตะต้องไม่ไป จริงจังกับความคิดนะครับไม่ไปหมกมุ่นกับความคิด เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นความคิดไม่เที่ยงมันจะบ้าได้ มันจะเป็นหลงความคิดหลงโลกหลงธรรมหลงคิดอยู่หลงจะคิด กำลังคิดหลงคิดแล้วคิดอีก ตอกย้ำซ้ำเติมซ้ำซ้อนซึ่ง มันทำให้เก็บกดกดดันเคร่งเครียดเคร่งครัด นะครับหรือว่ากุ้มกังวลเหงาเซ็งเบื่อว่าเหวเดียวดายอ้างว้างก็เพราะว่า ไม่เห็นว่าความคิดไม่เที่ยงนั่นเอง ฉันได้ภาวนาไปว่าความคิดไม่เที่ยงก็จะไม่คิดถึงอะไรไม่คิดถึงใคร นะครับไม่ว่าฐานะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนศิษย์อาจารย์คนรักมิตรศัตรูเจ้านายลูกน้องสรรพสัตว์สรรพสิ่งก็ปล่อยวางได้หมด ฉะนั้นความคิดไม่เที่ยง นะครับเป็นการ คลายจะได้ผ่อนคลายจะได้หายไข้หายเจ็บหายจน หายเป็นหนี้หายเป็นกังวลหายเป็นบ้า นะครับหายห่วง ความคิดไม่เที่ยงนะครับแต่ไหนแต่ไรมาความคิดก็ไม่เที่ยงตลอดเวลา ตลอดทุกๆขณะ นะครับความคิดไม่เที่ยง ความคิดไม่เที่ยงอยู่แล้วนะครับอย่าไปหวังอะไรในความคิดว่าจะต้องเที่ยงจะต้องสุขจะต้องเป็นตัวเป็นตน เป็นเราเป็นของเราตัวตนของเราก็หาไม่ไม่ใช่อยู่แล้ว ฉะนั้นความคิดไม่เที่ยงนะถูกต้องแล้ว ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมถูกต้องตามความเป็นจริงตามธรรมะตามธรรมชาติตามธรรมดา เพียงแต่เราไม่รู้เราไม่เห็นเราไม่เข้าใจ ก็เลยหลงคิด อยู่ตลอดเวลาหลงคิดแล้วคิดอีกมันก็เลยผิด ผิดใจผิด เพี้ยนไปนะครับฉะนั้นก็เลยความคิดไม่เที่ยงซะจะได้ไม่ทุกข์ไม่เครียดนะครับไม่เก็บกดไม่กดดันไม่กังวลไม่ห่วง นะครับไม่รักโลภโกรธหลงไม่เกลียดโกรธกลัวไม่กังวลนะครับไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวายไม่สะดุ้ง ทุกๆความคิดนะครับ ความคิดไม่เที่ยงความคิดไม่เที่ยงความคิดไม่เที่ยงคือความไม่แน่นอนความเปลี่ยนแปลงความคิดมันเปลี่ยนแปลงความคิดมันไม่แน่นอนความคิดเอาแน่นอนไม่ได้ ไม่ว่าความคิดของใครแหละของมนุษย์เทวดาพรหมมารเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก นะครับเป็นฆราวาสญาติโยมเป็นพระภิกษุสามเณร เถรชีใครๆก็ไม่แน่นอนหมดอะไรอะไรก็ไม่แน่นอนก็เรียกว่าความคิด นะครับความคิดไม่เที่ยงความคิดไม่แน่นอนความคิดเปลี่ยนแปลงความคิดไม่คงที่ความคิดไม่ใช่ความสุขความคิดไม่ใช่ตัวตน นะครับความคิดมันเป็นของว่างเปล่าความคิดไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรา มันเป็นเช่นนั้นเองก็ปล่อยวางไปก็คลายไปก็สิ้นสงสัยในความคิด นะครับก็ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องลังเลไม่ต้องเอะอะ ไม่ต้องมัวแต่อะไรอะไรอยู่กับเมื่อไรอย่างไรใครเป็นเช่นใดไม่ต้องนะครับเลิกคิดโดยการเห็นว่าความคิด ไม่เที่ยงมันก็จะเลิกคิดได้ แบบไม่ทุกข์กับความคิดไม่เครียดกับความคิดไม่เหนื่อยกับความคิด ไม่เป็นภาระไม่เป็นปัญหากับความคิดของตัวเองและผู้อื่น นะครับ ความคิดไม่เที่ยงความคิดไม่เที่ยง อย่าลืมความคิดไม่เที่ยงความคิดไม่แน่นอนความคิดเปลี่ยนแปลงความคิดไม่ใช่ความคิด ความคิดไม่จริงนะครับความคิดมันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นมายาเป็นสมมุติ มันเป็นเรื่องไร้สาระ ไร้แก่นสาร นะไม่มีเนื้อหาเป็นสารสาระอะไร ความคิดไม่เที่ยง ความคิดไม่เที่ยงนะครับ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับเราจะหลุดจะพ้นจะคลี่จะคลาย จะผ่อนคลายจะเบิกบาน เอิบอิ่มจะยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงนะครับ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน ไม่เครียด ไม่เก็บกดไม่กดดันกับอะไรอะไรกับใครๆทั้งนั้น ความคิดไม่เที่ยง ความคิดไม่เที่ยง ความคิดไม่เที่ยงนะครับอย่าลืมความคิดไม่เที่ยงนะ แล้วจะนอนหลับพักผ่อนสบาย กินอิ่มนอนหลับมีชีวิตมีความสงบเย็นสันติอิสระปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย ด้วยกันทุกเพศทุกวัยทุกท่านทุกคนนะครับ ความคิดไม่เที่ยงก็จะเรียนดีงานดีชีวิตดี หมดหนี้หมดทุกข์หมดสุขหมดโรคหมดภัย หมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์หมดกรรมกิเลสวิบากด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับจะได้หลุดได้พ้นได้คลี่คลายผ่อนคลายนะครับ ความคิดไม่เที่ยง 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 ชีวิตก็สะอาดสว่างสงบสะดวกสบายนะครับ ก็จะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ